มนี้นะครับก็ทำให้ทีมหงส์แดงนั้นเก็บชัยชนะได้สำเร็จนะครับอีกคู่เตะกันในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่าบุกไปเอาชนะสาลิกาดงนิวคาสเซิลถึงถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คสองประตูต่อศูนย์นะครับดาบิดซินบายิงให้แมนซิตี้ขึ้นนำก่อนในครึ่งแรกหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก่อนที่ช่วงทดเวลาการแข่งขันครึ่งหลังเซเกโอกุนอาเกโรจะยิงประตูอีกหนึ่งประตูนะครับช่วยให้แมนซิตี้เอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์เก็บสามแต้มแรกขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวด้วยประตูได้เสียที่ดีกว่านะครับซึ่งหลังจบเกมมานูเอล เปเยกินีชื่นชมนักเตะแมนซิตี้ว่าทำผลงานได้ดีโดยเฉพาะแผงหลังที่ช่วยกันตั้งรับจนเก็บคลีนชีทจากนิวคาสเซิลได้สำเร็จนะครับส่วนคืนนี้ก็จะมีทำการแข่งขันอีกหนึ่งคู่นะครับในส่วนของพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับ เอาละครับไปต่อกันที่ผลงานของนักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยนะครับเมื่อวานนี้ทำดีที่สุดแหมต้องบอกว่าสู้กันได้อย่างสนุกนะครับสำหรับการสู้กับบราซิลทีมอันดับที่หนึ่งของโลกครับ วอลเลย์บอลหญิงเวิลด์กรังด์ปรีซ์ สองพันสิบสี่ สนามที่ สาม ซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนัดสุดท้ายทีมชาติไทยทีมอันดับที่ สิบสอง ของโลกขนผู้เล่นตัวหลักลงสนามแบบครบทีมนะครับพบกับทีมอันดับที่ หนึ่ง ของโลกบราซิล เซตที่ หนึ่ง ครับทีมนักตบสาวแซมบ้าเล่นประสานงานกันได้ดีแล้วก็มีรูปแบบการเล่นที่หลากหลายกว่าครับเอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า เซตที่ สอง ยังคงเป็นบราซิลที่ทำแต้มทิ้งห่างทีมชาติไทยตั้งแต่ช่วงต้นเซตแล้วก็เอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด นะครับส่วนเซตที่ สาม นักตบลูกยางสาวไทยเล่นกับทีมหมายเลขหนึ่งของโลกได้อย่างสูสีแต่ว่าต้านทานความแข็งแกร่งของสาวบราซิลไม่ไหวครับพ่ายไปอีก ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด นะครับจบเกมบราซิลเอาชนะไทยไป สาม เซตรวด ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบแปด และ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ครับ
พวกเราก็ทำบรรลุตามเป้าหมายที่เราได้ตั้งหวังเอาไว้นะครับ ก็คือเราได้ ชนะอย่างน้อยหนึ่งทีม แล้วก็เกือบจะชนะนะครับ ที่สำคัญก็คือทีมสปิริตของเราเนี่ยเราจะต้องก้าวหน้าไปอีก
สรุปผลงานของทีมสาวไทยแข่ง เก้า นัด ชนะ สอง แพ้ เจ็ด มี หก คะแนน จบในอันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางคะแนนนะครับซึ่งหลังจากจบการแข่งขันรายการนี้ทีมนักตบลูกยางทีมชาติไทยมีโปรแกรมแข่งขันอีก สาม รายการสำคัญในเดือนกันยายนนะครับก็คือวอลเลย์บอลหญิง เอ วี ซี คัพ สองพันสิบสี่ ที่จีน เอเชียนเกม สองพันสิบสี่ ที่อินชอนเกาหลีใต้ และวอลเลย์บอลเวิลด์แชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบสี่ ที่ประเทศอิตาลีนะครับ มาดูกันที่ฟุตบอลในบ้านเรากันบ้างนะครับเมื่อวานนี้โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกครับฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี นะครับซึ่งต้องบอกว่ามีลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้นะครับแต่ว่าทำได้ดีที่สุดเพียงแค่เสมอกับสิงห์ท่าเรือ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกที่สนามชลบุรีสเตเดียมฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี เปิดบ้านพบกับสิงห์ท่าเรือครึ่งแรกยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับครึ่งหลังนาทีที่ ห้าสิบเก้า เจ้าถิ่นออกนำก่อน หนึ่งศูนย์ จากจังหวะซ้ำเผาขนของเตียโก้คุนย่าครับ ซ้ำเข้าไปในลูกนี้ครับ จากนั้นนาทีที่ หกสิบสาม แปดแรกซิมิซินะครับมงให้เอกพันธ์อินทเสนอดีตนักเตะของชลบุรีแปเข้าไปนะครับช่วยให้สิงห์ท่าเรือตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ยิงเข้าก็ไม่แสดงอาการดีใจนะครับเพราะว่าเป็นอดีตนักเตะของชลบุรีจบเกมเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ครับ อีกคู่ที่สนาม พี ที ที Stadium ปตทระยองเปิดบ้านเอาชนะโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สระบุรีไปสองประตูต่อหนึ่งโดยทีมพลังเพลิงได้จากฮัตรี่เดสมาเรสนาทีที่แปดและรูฟิโนซานเชสนาทีที่ยี่สิบเอ็ดนะครับก่อนที่อารอนดาซินวาจะยิงตีตื้นให้กับโอสถสภานาทีที่หกสิบสี่แต่ก็ไล่ไม่ทันครับปตทเก็บสามคะแนนสำคัญแข่งยี่สิบเก้านัดมียี่สิบหกคะแนนต้องลุ้นหนีตกชั้นต่อไปนะครับ ส่วนผลคู่อื่นครับราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี เอาชนะ ที โอ ที เอส ซี ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์สมุทรสงครามเสมอกับอาร์มี่ยูไนเต็ดสองประตูต่อสองและบางกอกกล๊าสเสมอกับแบงคอกยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับไปสรุปตารางคะแนนในขณะนี้ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนำเป็นจ่าฝูงแข่งสามสิบนัดมีหกสิบสองคะแนนชลบุรีอยู่ในอันดับที่สองมีห้าสิบเก้าคะแนนและ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดอยู่ในอันดับที่สามมีห้าสิบแปดคะแนนครับ มาถึงความเคลื่อนไหวของศึกเอเชียนเกมครั้งที่สิบเจ็ดที่เมืองอินชอนของเกาหลีใต้นะครับถ้านับนับนับจากวันนี้นะครับเหลือเวลาอีกสามสิบวันก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับวันนี้เรามีความเคลื่อนไหวของทีมกรีฑาสาวไทยนะครับเป็นกิจกรรมนอกสนามนอกเหนือจากการฝึกซ้อมนะครับไปติดตามกันครับ ครับก็เป็นเรื่องของความเคลื่อนไหวของศึกเอเชียนเกมนะครับ ซึ่งทีมกรีฑาสาวไทยก็จะเดินทางไปแข่งขันในเอเชียนเกมที่อินชอนเกาหลีใต้ด้วยนะครับ ครับพี่แดงพี่สุวิทย์ครับมีปัญหาเล็กน้อยในเรื่องของภาพนะครับยังไงก็เดี๋ยวติดตามกันในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้กันแล้วกันนะครับสำหรับ
อืม อ่า
การแข่งขันเอเชียนเกมซึ่งเหลืออีกสามสิบวันเท่านั้นนะครับเอเชียนเกมครั้งที่สิบเจ็ดที่เมืองอินชอนของเกาหลีใต้ก็จะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ
อืมค่ะขอบคุณมากเลยนะคะตุ๋ย
ครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้า Life and Style by กิฟจังนะคะ
อ่า
จะพาไปเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์สามมิติแห่งแรกในกรุงปักกิ่งค่ะ
สนับสนุนโดย ยาเกรกคูสำหรับบำรุงร่างกาย กรุงเทพประกันชีวิต ยาเม็ดบรรเทาปวดซาร่า
พระรามเก้าข่าวเช้า